กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวแสงสาวลาวเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบกับสาวแสงเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปอยู่นอกเนาะสาวแสงหยิบเครื่องอยู่เรือนเนาะมื้อนี้เนาะบ่ฮู้ว่า เป็นจั่งใดเนาะหัวก็ยุ่งๆหยองๆหน่อยหนึ่งเนาะหยิบเครื่องอยู่เรือนหมดมื้อมื้อนี้อ่ะน้องๆเพิ่นก็โทรชวนอยู่เนาะอ่าทางบ่าวม่ำเพิ่นนั่นเทอั่นเทพื้นอันฐานอันห้องน้ำให้แม่เฒ่าเนาะเพิ่นโทรชวนอยู่แต่ว่าสาวแสงบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้สาวแสงคาหยิบเครื่องเพราะว่าเครื่องก็กองๆนี่ก็หลายแล้วเนาะย้านน่ะลูกค้าเพิ่นสิเว้าให้เนาะเวลาเพิ่นโทรมาเพิ่นก็อยากนุ่งละเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นนี่หั้นนะตอนนี้สาวแสงก็กำลังรีดผ้าอยู่เด้อทุกคนบ่ฮู้ว่า <laughs> เห็นบ่เนาะสาวแสงสิลองเปลี่ยนมุมกล้องเบิ่งเนาะโอ้ยอ่าอยากไปหากับเจ้าอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้ทางน้องๆเพิ่นก็โทรชวนแต่ว่าสาวแสงหั้นคาหยิบเครื่องเนาะถ่ายคลิปอยู่เรือนนี่ซะให้หมู่เพื่อนได้เบิ่งนำกันจักหน่อยบ่มีคลิปลงเนาะอย่างขี้ร้ายให้ได้มื้อละหนึ่งคลิปบ่เอาหลายก็มื้อละหนึ่งคลิปเนาะไผส่งหยังเข้ามาเนาะหยิบเครื่องนี่ก็พอได้เงินออกตลาดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสาวแสงจะมักเฮ็ดกลางคืนเวลาหยิบเครื่องหั้นหยิบกลางคืนหั้นบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะหยิบแล้วสมาธิมันสิดีกว่าตอนสวยหั้นนะตอนสวยหั้นบึดหนึ่งผู้หนึ่งนั่นนั่นนี่นี่แล้วมันเฮ็ดแล้วมันก็แบบบ่คักหั้นนะ อ่า มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นสิขึ้นไปหาเขาสะดวงบ่มั่ม <coughs> ว่าอั่นเบาตะมั่มเพิ่นว่าอั่นเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นให้แม่เฒ่าเฮ็ดฝาบังบังอาบน้ำเนาะ เพิ่นว่าไม้อิหยังเพิ่นมีหมดแล้ว มีแต่ว่าขึ้นไปเฮ็ดเฮ็ดช่วยกันเพิ่นบอกหั้นนะ สาวแสงก็ว่าสิไปเนาะมื้ออื่น มื้ออื่นสิไป มื้อนี้ล่ะบ่ได้ไปเนาะ มื้อนี้หยิบเครื่องหยิบเครื่อง ยังอันยังหลายผืนอยู่เนาะที่ว่ากองกองอยู่นี่หากะจักผืนบ่แม่นเป็นสิบผืนแล้วว่ะเนาะ รวมทั้งสิ้นก็ประมาณสิบสี่สิบห้าผืนแล้วนี่แหละหากไคแต่ว่าอันนี้ค่ะมันเป็นเครื่องที่ว่าทางลูกค้าเพิ่นบ่ได้เร่งเนาะ เพิ่นบ่ได้เร่งมาแล้วก็สาวแสงก็เฮ็ดช้าได้หน่อยหนึ่งเนาะ แบบว่าคันช่วงใดคือเครื่องเร่งคืออันชุดวางยานี่ก่อนหน้านี้นะ ช่วงช่วงอันก่อนก่อนดองหลานเนาะ มีแต่เครื่องเร่งแล้วจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ มื้อใดก็สองโมงกลางคืน บางมื้อฮอดสามโมงกลางคืนเนาะ เมื่อยเพลียเด้สาวแสงก็ได้ เห็นบ่บ่บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปนอก มีแต่คลิปเก่าแล้วหากะว่างแล้วมีโอกาสไป ไปเฮ็ดคลิปกับน้องๆเพิ่นเนาะ ว่างอันสี่ห้ามื้อผ่านมานี่เนาะ กะบัดนี้แล้วก็กลับมาหยิบเครื่อง หลังจากหยิบเครื่อง <laughs> ก็สิได้กลับไปเฮ็ดคลิปเนาะกับน้องๆเพิ่นมันต้องได้ไปเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกเป็นทีมเด้ขาดคนใดคนหนึ่งไปก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดเวียกเราเฮ็ดนำกันเฮ็ดช่วยกันแบบนี้นะ รีดผ้าเนาะทุกคน บ่ได้หยังหลายก็ได้รีดผ้าซะก่อนเนาะ ตอนแลงๆจักหน่อยแล้วก็แต้มแบบตัดผ้าตัดหยังเนาะ ค่อยเฮ็ดไปได้เท่าใดก็เอาเนาะ อือไผมาหม่นโต๊ะนี่ระวังกล้องอีแม่ตกเด้เฮ็ดหยังลูก สบายดีไหมไผมาหม่นอยู่ก้องโต๊ะนี่น่ะหึมันผู้ใดมาหม่นอยู่ก้องโต๊ะนี่นะสบายดีพ่อแม่พี่น้องดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้องดู
เอ้าเว้าแล้วบ่ฟังบ่จบเด้
เอาก็ตากระเป้งมันเลย
<laughs> ใส่เงยหน้ามาหาแม่ดูเพิ่นก็มานั่งอยู่กล้องนี่เนาะ แม่พัดย้านกล้องตก โดยทางอ่ะลูกชายเพิ่นก็ไปหม่นหม่นอยู่ก้องโต๊ะหั้นเนาะแม่ก็เอาโทรศัพท์ตั้งไว้เทิงอันผัดวางเทิงแก๊สเทิงกล่องเนาะย้านน่ะมันตกก็เลยว่าย้ายมุมมาอยู่มุมนี้ แต่ว่าอยู่มุมนี้ผัดบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันจ้อหั้นนะมันละบ่เห็นบ่เห็นนั่นว่าเราเฮ็ดหยังหั้นนะโดยสาวแสงก็สิรีดผ้าเนาะรีดผ้าไปแล้วก็ <laughs> ลงหมู่เรือนไปนำเด้อเนาะที่จริงกันว่าอยากไลฟ์สดหั้นมันก็ยากอยู่เนาะเราสิไลฟ์สดก็ได้ก็เลยว่าบ่ได้ไลฟ์อ่าถ่ายเป็นคลิปเอาซะเพราะว่ามื้อนี้บ่มีคลิปลงเนาะก็เลยว่าเอาคลิปเฮ็ดเวียกนี่แหละชีวิตประจำวันของสาวแสงเลยเนาะคันมื้อใดสาวแสงไปถ่ายคลิปนอกก็เอาคลิปนอกลงเนาะคลิปนอกนอกสถานที่ลงมื้อนี้บ่ได้ไปก็เอาคลิปอยู่ในเรือนลงแบบนี้นะอ๋ออันนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะคือดึงไปดึงมาแบบนี้วะไผส่งอิหยังเข้ามาเนาะตึ้งๆเนาะอันนี้จะเป็นส้นส้นผ้าที่มันย้วยเนาะโดยแพรนี่จะเป็นแพรม่อนลาวเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ในกล้องนะเห็นบ่เนาะนี่จะเป็นแพรม่อนลาวเนาะเวลารีดผ้ากาวเข้าไปเห็นท่าว่ารีดรีดรีดอ่ารีดอ่าสั้นหนึ่งหันความหนาของเพิ่นก็จะบ่หนาหลายเนาะแต่ว่ารีดเข้าไปสองชั้นแล้วจะเรียบตึงเลยเนาะเวลาเราไปตัดตัดเสื้อนี่ตัวนี้จะเรียบตึงเข้าเข้ากับหุ่นเราเลยหั้นนะเวลาเรารีดกาวสองชั้นหั้นนะเพราะว่าแต่เก่าหันสาวแสงก็รีดชั้นเดียวแล้วก็ตัดให้ลูกค้าเนาะแล้วต่อมาหันสาวแสงมารีดสองรีดสองชั้นก็รีดให้ลูกค้าให้มีการแนะนำเพิ่นเนาะหลังจากเพิ่นไปนุ่งแล้วเพิ่นก็มักเนาะมักให้รีดสองชั้นแล้วก็แต่นั้นมาก็ลูกค้าผู้นี้ก็เวลามาตัดเครื่องกับสาวแสงก็คือจะสั่งเลยว่าให้รีดกาวสองชั้นเนาะสาวแสงก็ตัดให้เพิ่นมาโดนแล้วได้ตั้งแต่ช่วงที่ว่าสาวแสงเริ่มหับหยิบเครื่องใหม่ๆสำหรับสำหรับเสื้อผืนของผู้นี้เนาะผู้เพิ่นเคยมาตัดนำนี่แต่ตอนน่ะสาวแสงเรียนหยิบใหม่ๆเลยนะแบบว่าลูกค้ากลุ่มแรกๆที่ว่าเข้ามาให้สาวแสงหยิบให้เนาะก็จะเป็นกลุ่มนั่นแหละที่ว่าเคยหยิบกับสาวแสงมาตลอดเนาะแล้วเพิ่นก็มาเด้สาวแสงบ่มีหน้าร้านเพิ่นก็มามาหยิบอันมาหยิบนำเนาะเราบ่มีบ่มีหน้าร้านบ่มีป้ายบ่มีหยังเราหยิบอยู่ในเรือนซื่อๆนะเพิ่นก็มาหยิบนำโดยแล้วก็ สาวแสงก็ได้หยิบให้เพิ่นหั้นแหละมาตลอดเนาะแต่กี้ช่วงเงินยังอ่ะยังขึ้นบ่แพงนะเพิ่นหยิบหั้นเดือนหนึ่งหั้นสองสามผืนแต่ละคนหั้นนะเดือนหนึ่งสองสามผืนเกือบว่าอาทิตย์ละผืนเนาะสาวแสงก็พอได้เงินนำเพิ่นนี่แหละเนาะเพราะว่าแพแพก็แม่นของสาวแสงเนาะแล้วก็ค่าหยิบค่าหยังก็รวมอยู่ในหั้นแต่กี้หั้นตัดให้เพิ่นหั้นผืนหนึ่งเท่าใดผืนหนึ่งสี่แสนเนาะคันรีดกาวสองชั้นก็สี่แสนห้า สี่แสนห้า สี่แสนห้า ห้าแสนเนาะคันรีดกาวสองชั้นห้าแสน ห้าแสนในในเวลานั้นค่ะมันจะได้อยู่สองพันบาทพู้นเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้คือห้าแสนบ่ได้ฮอดพันเนาะทุกคน แล้วก็คือจั่งซี้เนาะรีดกาวสองชั้นให้เพิ่นนี่นะแต่กาวหั้นได้ห้าแสนเนาะแต่ปัจจุบันนี้ได้แต่เจ็ดแสน เจ็ดแสนนี่ก็ได้อยู่ประมาณพัน พันกับหนึ่งร้อยบาทเนาะก็ยังบ่ฮอดพันกับแปดสิบบาทเลยนะทุกคน จากที่ว่าเคยหยิบได้ราคาฮอดสองพันบาทหั้นนะมาเหลือมาเหลือพันกับแปดสิบบาทรวมหมดทั้งค่าแรงค่าแพค่าอุปกรณ์ต่างๆหั้นอยู่ในอยู่ในนี่หมดเนาะอยู่ในนี่หมดเลยแล้วมาตีเป็นนั่นเงินเงินกีบหั้นเจ็ดแสนเนาะแต่เป็นเงินบาทแล้วโดยมื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะถ่ายพอได้คลิปลงซื่อพอบ่ให้บ่ให้หมู่อั่นนั่นเนาะจักหน่อยผัดบ่เห็นลงคลิปแล้วหมู่ก็ถามหาเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ถามอยู่คือบางเทื่อเราบ่ได้ลงคลิปเพิ่นก็ถามเนาะบางเทื่อลงคลิปช้าเพิ่นก็ถามแบบนี้นะก็สิช้าแหล้วเนาะสาวแสงก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมื้อสวยนี่ก็ได้บางคนเขาเจ้าจะมีพลัง <laughs> มีพลังงานเฮ็ดเวียกในตอนเช้าแต่สาวแสงหั้นมีพลังงานเฮ็ดเวียกในตอนแลง <laughs> ตอนแลงแล้วมันจะรู้สึกว่าชื่นหั้นนะมันจะรู้สึกชื่นตอนเช้าบางเทื่อก็ยังเป็นง่วงๆเหงาๆอยู่นะบ่รู้ว่าเป็นอิหยังเนาะตอนเช้าตื่นนอนมานี่ก็ยังอ่ะเป็นเหงาๆเป็นง่วงๆเนาะเพราะว่าสาวแสงนอนดึกเดะแต่ว่าอ่าเวลาเฮ็ดเวียกก็คือตอนเริ่มบ่ายๆแล้วจั่งเริ่มแบบมีพลังเฮ็ดเวียกแบบนี้นะแล้วก็เลยว่ากลายเป็นคนมักเฮ็ดเวียกในตอนกลางคืนเนาะทุกคนเนาะติดนิสัยเฮ็ดเวียกกลางคืนแบบนี้นะ ก้มก้มรีดแล้วลืมเนาะลืมชวนนั่นหมู่ลมเนาะลืมชวนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลืมเว้าโดยทางอ่าสะแสงก็เนาะเฮ็ดเวียกอ่านี่แล้วก็จักหน่อยนี่เพิ่นก็สิเอิ้นและนี่เอิ้นไปไล่เงินไล่เงินเดือนเนาะประมาณหกโมงปลายหน่อยหนึงก็เพิ่นก็สิเอิ้นไปไล่เงินเดือนแบบนี้หั้นนะโดยเนาะอันนี้ก็ตัดส่วนส่วนของผ้านี่ออกเนาะเพราะว่าเพิ่นคันคอเนาะช่วงนี้ค่ะอยู่อยู่ลาวนี่อยู่สวรรค์นี่นะอากาศจะเย็นๆหน่อยหนึงเนาะจะเย็นๆหน่อยหนึงช่วงตอนเช้านะแล้วก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าไอหรือว่าไปติดไอน้ำไผมาก็บ่ฮู้เนาะรู้สึกว่าตัวเองไอหลังจากเรารีดเนาะแต่ว่าได้บ่เต็มเนาะเพราะว่าผ้าเพิ่นหมดเดี๋ยวสแสงสิตัดส้นนี้ออกก่อนแล้วจั่งสิเอาเอาผ้าตัวใหม่มาใส่เนาะเดี๋ยวขอตัดอันนี้ออกก่อนเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็คือเศษผ้า โดยนี่ก็ ยันคลิปเพิ่นสิยาวเนาะมาฮอดนี่ก็ทางสาวแสงก็ขอขอบใจเนาะหมู่เพื่อนเด้อผู้ที่ว่าเบิ่งคลิปสาวแสงเนาะตั้งแต่ต้นจนจบก็ ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะแล้วก็ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะซื้อได้ขายมานค้าขายร่ำรวยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเนาะขอให้ทุกคนน่ะ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะโดยมีแต่ความสุขีสุขีเข้ามาในชีวิต โดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดีเนาะ